ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ หอการค้าร่วมกับเครือข่ายองค์กรสร้างสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดเสวนาสร้างการเรียนรู้สาธารณะจังหวัดเพชรบูรณ์ สุราเสรีมีราคาที่ต้องจ่าย ความเสียหายใครรับผิดชอบ ประจำปี 2566 โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธี มีผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีชา ศรีเรืองฤทธิ์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ดร.วิรัตน์ ฉัตรวิโรจน์ ประธานเครือข่ายองค์กรสร้างสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ พันตำรวจเอกวิทยา มณีวรรณ ผู้กำกับการสอบสวน กลุ่มงานสอบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ ว่าที่ร้อยตรีอดิศัย พยุงทรัพย์ นักวิชาการสรรพสามิตชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานหัวหน้าฝ่ายบริหารการจัดเก็บภาษี สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เพชรบูรณ์ และนายสมยศ แสวงสุข พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้จัดการคลินิกหมอครอบครัว โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ เนื่องด้วยในปัจจุบันมีการเสนอแก้พระราชบัญญัติสรรพสามิต พุทธศักราช 2560 ภายใต้นโยบายสุราก้าวหน้า โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการขออนุญาตผลิตสุรา เพื่อจำหน่ายที่ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนด อย่างไรก็ตามการผลักนโยบายสุราก้าวหน้า มีการเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการแก้พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช 2551 เกี่ยวกับการควบคุมโฆษณา การส่งเสริมการขาย วันขาย เวลาขาย สถานที่ขาย สถานที่ดื่ม และการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวกับในการป้องกันและลดผลกระทบในจังหวัดเพชรบูรณ์ เห็นว่าเป็นนโยบายที่เปิดเสรีให้กับการผลิตและจำหน่ายสุรา ซึ่งอาจจะเกิดผลกระทบในด้านต่างๆ หอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์จึงเป็นเจ้าภาพร่วมกับเครือข่ายองค์กรสร้างสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดเวทีสร้างกระบวนการเรียนรู้สาธารณะจังหวัดเพชรบูรณ์ สุราเสรีมีราคาที่ต้องจ่าย ความเสียหายใครรับผิดชอบ โดยมีผู้ร่วมได้แก่ประชาชนทั่วไป ผู้ประกอบการ นักการเมือง ข้าราชการ ผู้สื่อข่าว นักบวช และนักศึกษาจำนวน 100 คน เพื่อระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับผลกระทบจากนโยบายดังกล่าว และระดมความคิดเห็นและข้อเสนอต่อผู้กำหนดนโยบาย และสื่อสารสาธารณะ สำหรับการเสวนามีผู้แทนจากองค์กรเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้น ซึ่งมีปัจจัยหลายด้านที่เกี่ยวข้องอาทิ ครอบครัว การศึกษา สังคม สิ่งแวดล้อม ชุมชน สื่อ ศีลธรรม กฎหมาย การเมือง และเศรษฐกิจ ภายหลังจากการเสวนาคณะกรรมาธิการจะได้หารือร่วมกับวุฒิสภา และเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติต่อไป